เดินทางอีกแล้วครับ ชีพจรรองเท้าครับวันนี้เดินทางจากอุดรไปบึงกาฬครับ บึงกาฬจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย สมาชิกประกอบด้วย แล้วก็ด้านหลังครับ พี่ปิง อังเบา แล้วก็พี่อิง ข้างหลังครับวันนี้เดินทาง ประมาณเกือบ200 กิโลครับ ไปที่ จังหวัดบึงกาฬ เราจะไปหินสามวาฬ และน้ำตกถ้ำพระ กำลังเดินทางออกจากหนองคายแล้วครับ มุ่งตรงไปยังอำเภอโพนพิสัย มาแล้วครับ โพนพิสัยมีแต่โพนแล้วครับ มีแต่โพน มาถึงแล้วพญาสัตตนาคราช ที่โพนพิสัย มีรางวัลที่หนึ่งไหมครับ มาถึงวัดไทยโพนพิสัยครับ วิหารมหานาคราช มาถึงวัดไทยโพนพิสัยครับ วิหารมหานาคราช
ค่ะคนมาเลยนะ
กำลังจะเดินเข้าไปชมภายในถ้ำ ใต้หลวงพ่อใหญ่วัดไทยครับ
วัดไทยโพนพิสัยนะคะ
ไปเลยยังไม่รู้ ไปเลยลูกตามเลยตามเลย ขอมันจุดตรงกันนะครับได้ตรงนี้ ในความผมจะเปลี่ยนสบายสบาย ที่จังหวัดโพนพิสัยไป ตอนนี้เราออกมาแล้วครับ พยายามการนะครับตลอด ดีก็ตามมาแล้ว โอ้ขอให้โชคดีนะ ขอให้โชคดีนะ